One, two, three, come on!
Come on, come on.
I dare you to fix me. I'm crossing the line again, falling on my knees. No stranger to pain. It's never ending. It's only something I can't forget. My heart won't let it rest, but you keep on forgiving. Admit that I'm afraid.
สวัสดีจ้าพบกับช่องไทยไทยสะใภ้ฮอลแลนด์อีกแล้วนะจ๊ะสวัสดีพี่น้องปองปายสู่ขุดคนนะจ๊ะ FC เก่า FC ใหม่ที่น่ารักทุกท่านนะคะ ทักทายกันวันอาทิตย์ค่ะพักผ่อนกายจิตกันให้เต็มที่ ค่อยสู้งานสู้การกันในอาทิตย์ต่อไปในวันพรุ่งนี้ก็ว่าได้นะคะ อากาศวันนี้ช่วงเช้าก็แค่5องศาเท่านั้นเองค่ะตอนนี้ก็บ่ายโมงขึ้นมาแล้วราวๆ10องศาได้นะคะสักครู่เดียวทำอะไรเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะคุณผู้ชายก็หาซักผ้ารีดผ้าอะไรเรียบร้อยตั้งแต่ช่วงเช้าแล้วค่ะ เตรียมตัวอยากจะออกไปเดินแล้วค่ะแสงแดดกำลังอุ่นขึ้นมานิดหนึ่งคาดว่า 3-4 โมงเย็นอาจจะถึง15องศาได้ค่ะ แล้วก็หลังจากพรุ่งนี้ไปเป็นอาทิตย์เลยก็ว่าได้นะคะฝนค่ะฝนปล่อยๆลมๆเย็นๆหนาวๆผสมผสานกันนะคะ อากาศก็จะประมาณนี้ค่ะต้นไม้ก็ใกล้จะเปลี่ยนสีเรียบร้อยแล้ว กำลังจะเดินทางไปหาความหนาวเรื่อยๆนะคะ สำหรับทางบ้านเราเชียงใหม่ก็น้ำท่วมอยู่นะคะหลากหลายพื้นที่เลยทีเดียว ทางเหนือปีนี้ก็เจอน้ำท่วมกันหลากหลายจังหวัดนะคะสงสารช้างด้วยนะคะ สารพัดภัยธรรมชาติก็ว่ากันไปเป็นกำลังใจให้ทุกคนนะคะสู้ๆต่อไปนะคะ วันนี้มีเรื่องราวมาเล่าสู่กันฟังค่ะเมื่อเช้านี้ก็เป็นนางศิลานีนิดหนึ่งนะคะ พี่ที่รู้จักกันนี่แหละค่ะก็คบกันไว้ 4-5 คนนะคะพอได้คุยกันบ้างแต่เจอกันนานๆทีสำหรับคนไทยนะคะในละแวกเมืองของโตโต้อาศัยอยู่คนไทยก็อยู่เยอะนะคะแต่โตโต้เอง ไม่ค่อยได้ไป โซนแบบว่าร้านอาหารไทยเอ้ยไปปาร์ตี้ไปงานวันเกิดกับเพื่อนๆคนไทยก็ไม่ได้ไปนะคะตั้งแต่โควิดมาก็ ได้เจอกันบ้างประปรายส่วนมากก็จะโทรคุยกันทางไลน์ทาง Facebook มากกว่านะคะเมื่อเช้านี้พี่ที่โตโต้เคยพูดเรื่องเขาที่กลัวสามีไปติดสาวไทยนะครับสามีก็ขอไป เมืองไทยครั้งหนึ่งกับเพื่อนๆแต่ทีนี้ ความอึดอัดใจลำบากใจเกิดขึ้นอีกแล้วกลัวอีกแล้วค่ะ ช่วงที่แฟนแกกลับมานะครับปีที่แล้วนะคะแกก็งอนแกก็ไปเมืองไทยค่ะ 3-4 เดือนกลับมาโตโต้ก็บอกให้แกคิดดีๆเพราะว่าแต่งงานแล้วอะไรแล้วแล้วตัวเองก็ถือพัดทางฮอลแลนด์เนเธอร์แลนด์แล้ว ได้ทำงานทำการแล้วก็กลับมาแล้วกันคุณพี่ก็คุยกันจับมือคุยกันตกลงกันแล้วกันว่าจะอยู่กันแบบไหนลักษณะไหน แล้วก็ตัวเองก็มีทะเบียนสมรสอยู่ผู้ชายก็อาจจะมี นอกลู่นอกทางบ้างมีสนุกสนานไปกับเพื่อนฝูงบ้างดีกว่ามานอนเฝ้ากันหรือว่าอยู่ด้วยกันทั้งวี่ทั้งวันเพราะว่าพี่คนนี้กับแฟนก็ ถ้าพูดเปิดอกนะคะแกก็พูดให้โตโต้ฟังนะคะช่วงแรกๆแต่ก่อนแกก็เคยสงสัยว่าแฟนแกเป็นเกย์หรือเปล่าแบบนั้นแบบนี้โตโต้ก็บอกว่า ฉันไม่ได้ไปนอนอยู่ด้วยฉันก็จับพิรุธยากผู้ชายบางคนเขาแมนซะเหลือเกินอย่างนี้โตโต้ก็พูดไปนะคะก็ส่งแฟนพี่ไหมโตโต้นอนด้วยสิจะได้รู้พูดเชิงเล่นนิดนึงนะคะเขาก็กำลังเครียดทีนี้เมื่อเช้านี้ก็คุยกันอีกกำลังเครียดอีกแล้วค่ะโตโต้บอกว่านอนคุยกันดีกว่านั่งคุยกัน ถึงจะไม่มีอะไรแต่เราก็ต้องเปิดอกคุยกัน แกก็ว่าแกอายุ50กว่าแล้วแต่แฟนแกก็50กว่าเหมือนกัน การที่จะไม่ให้ฝรั่งสัมผัสตัวเองกอดตัวเองหอมตัวเองหรือว่า มีทรงมีเซ็กก็ว่าได้นะครับฝรั่งบางคนเขาก็ต้องอยากมีนะคะโตโต้เคยเจอแล้วค่ะฝรั่งหลากหลายคน70กว่า80กว่าก็เคยเจอนะคะสมัยก่อนนู้น ก็ยังอยากมีเรื่องพวกนี้อยู่ตลอดก็มีนะคะไม่งั้นฝรั่ง แก่ฝรั่งอยู่คนเดียวหลากหลายคนจะได้แห่ไปทางเมืองไทยไปทางพัทยาพัดพงภูเก็ตไปเที่ยวตามบอกตามบาร์ บางโซนมีแต่คนแก่ถือไม้เท้าเด้าลมไปก็เดินไปก็ไปบาร์ไป drink ไปกอดไปหอมกับสาวๆด้วยความสนุก เขาก็ยังมีเรื่องพวกนี้อยู่นะคะแต่เราก็ต้องเปิดอกเปิดใจคุยกับฝรั่งเพราะว่าฝรั่งก็ต้องชอบคนตรงไปตรงมาโตโต้ทุกวันนี้ก็มีปัญหาอะไรไม่สะสมนะคะก็จะเคลียร์กับแฟนตลอดการใช้ชีวิตกับฝรั่งโตโต้ก็บอกอยู่ค่ะว่าต้องเคลียร์กันไปอย่าสะสมความโกรธความเคืองอะไรต่างๆมีปัญหาอะไรต้องคุยแฟนโตโต้บอกตลอดนะคะย้ำคำนี้ตลอดต้องเปิดอกคุยกันจะเรื่องไหนก็ช่างฝรั่งจะเรื่องบนตรงบนเตียงไม่ต้องอายนะคะเขาคุยได้หมดนะคะแล้วแฟนแกก็50กว่าแกบอกว่าพี่เป็นวัยทองแล้วพี่หมดนู่นหมดนี่ 3-4 ปีแล้วไม่มีอะไรกันเลย ถ้าไม่มีอะไรกันแต่ก็ต้องคุยกันว่าเราก็อยู่กันเป็นเพื่อนดูแลกันไปนะโตโต้ก็แนะนำไปนะครับบางคนก็ใจร้อนค่ะหงุดหงิดใส่เขาแต่ทีนี้แฟนแกก็ขอไปเมืองไทยอีกแล้วนะคะ จะไปเดือนหน้านี่ค่ะเพราะว่าถ้าไปธันวามกราไปอะไรมันก็จะแพงเพื่อนเขาไปกันคนละ 2-3 อาทิตย์แฟนก็เลยอยากจะไปอีกรอบ โตโต้ก็บอกว่าแบ่งรับแบ่งสู้แล้วกันหนึ่งเจ๊ก็ไม่อยากมีทรงมีเซ็กกับแฟน เราก็ถือใบทะเบียนสมรสไว้อยู่เป็นเพื่อนดูแลกันไปทำกับข้าวไปงานบ้งงานบ้านทุกสิ่งทุกอย่างอันไหนที่เราเคยทำเราก็ทำไปอีกอย่างหนึ่งตัวเองก็มีงานทำประจำแล้ว ถ้าคิดจะอยู่ที่นี่อย่างน้อยแฟนเราก็รับผิดชอบหมดที่นี่เหมือนโตโต้เองก็เหมือนกัน แฟนเราได้แฟนเป็นทุนเราหาได้เป็นกำไรมันก็ถือว่าโชคดีของเราไม่ได้หารค่าบ้านค่าน้ำค่าไฟอะไรกับแฟนไม่ได้ช่วยเขาเลย สำหรับตัวเองจะหาการกินเสื้อผ้าเครื่องนุ่งห่มแกรับผิดชอบหมดค่าเช่าค่าอะไรที่นี่เราไม่แทบจะไม่รู้ก็ว่าได้สำหรับค่าใช้จ่าย ภาษีต่างๆรอบตัวแฟนรับผิดชอบหมดอย่างแฟนแกก็ส่วนมากก็รับผิดชอบหมดแกว่าบางครั้งแกก็ มีเวลาไปซุปเปอร์หรือว่าไปตลาดนัดไปอะไรอยากจะซื้ออะไรของเราก็จ่ายเองโตโต้ก็เป็นเหมือนกันบางครั้งนะครับไม่แทบจะไม่บอกแฟนไปร้านไทยไปร้านเอเชียเห็นผักนู่นผักนี่เห็นอะไรที่เราอยากกินบางอย่าง เราก็ใช้บัตรของเราจ่ายของเราเองก็มีนะคะเราก็คิดได้เหมือนกันนะคะจะบาทหนึ่งสลึงหนึ่งจะต้องขอเขาตลอดมันก็ไม่ใช่ค่ะแต่เขาก็ทำนะคะทำบัตรให้สำหรับรูดค่าใช้จ่ายต่างๆอาหารการกินต่างๆ แต่แกก็รู้อยู่ว่าเราใช้อะไรอยู่เราก็รู้ด้วยว่าเราอยู่และทำอะไรอยู่อย่างนี้นะคะก็บอกแกว่าอย่าคิดมากก็ให้เขาไปเถอะไปสนุกสนานเขาไปผ่อนคลายเขาทำงานมาทั้งปีทั้งชาติอย่างน้อยเขาก็รับผิดชอบเจ้ด้วยเขาก็ให้เงินอยู่แกก็บอกว่าแฟนก็ยังให้อยู่ยังให้เงินให้อะไรใช้อยู่ปกติ แล้วตัวเองจะมาอยู่ยังไงคะเขาก็อยากได้เมียนะคะแล้วฝรั่งบางคนเขาก็มีความต้องการอยู่นะคะเรื่องพวกนี้นะคะมันก็หลากหลายอย่างนะคะต้องค่อยๆพูดกันโตโต้ก็บอกว่า อย่าไปใส่อารมณ์จะไปกระปึ้งกระปังใส่เขาไม่ได้ก็ปล่อยเขาไปเถอะเพราะว่าตัวเองก็คิดว่าตัวเองสังขารไม่นี่หุ่นไม่นี่หรือว่าไม่อยากมีหมดนู่นหมดนี่ก็ว่าไปเรื่องบนเตียงมันสำคัญมากนะอยู่กับฝรั่งก็ถ้าเราไม่จับมือกันนอนคุยกันดีๆตกลงกันดีๆมันก็ยาก ถ้าเขาไปอย่างนั้นเขาก็อธิบายให้เจ๊ฟังอยู่แบบนี้แบบนั้นเพื่อนก็อาจจะไปวงไปบาร์บ้างตอนยงตอนเย็นก็ไม่ใช่ว่าจะไปเอาผู้หญิงทุกวี่ทุกวันอะไรประมาณนี้เขาก็อาจจะมีแวบบ้างอะไรบ้างแต่ถ้ารับได้มันก็ดีแต่ถ้ารับไม่ได้วันข้างหน้าก็ต้องคุยกันจะเลิกจะลาจะอยู่กันแบบไหนเพราะว่าอย่างน้อยก็อยู่กันเป็น10 ปีมาแล้วนะคะ นี่แหละค่ะหลากหลายอย่างนะคะการใช้ชีวิตกับฝรั่งต้องเรียนรู้ต้องค่อยปรับตัวกันไป บางคน แรกๆทุกสิ่งทุกอย่างก็หวานก็หอมก็ดีหมดนะคะหวานออกมาทุกสิ่งทุกอย่างดีหมดพอผ่านไป3 ปี 4 ปี 5 ปีนิสัยคนบางครั้งเราก็พูดไม่ได้นะคะสันดานคนนิสัยคนบางครั้งมันก็ซ่อนอยู่ข้างในไม่ว่าไทยหรือเทศก็เหมือนกัน นี่แหละค่ะหลายคนที่บอกว่าหาผัวฝรั่งให้หน่อยแบบนู้นแบบนี้เราก็กลัวเป็นแบบนี้นะคะแต่ให้มันได้เหมือนเราก็ไม่ได้เพราะเราไม่ได้ไปรู้จิตใจเขาเรารู้แต่ภายนอกเขาเราไม่ได้ไปนอนไปอยู่กับเขาไปสัมผัสกับเขานะคะเดี๋ยวก็จะโอ๊ยที่หาให้น้องให้ลูกให้หลานให้คนนี้ทำไมไม่ดีเลยค่ะพี่แบบนี้แบบนั้นเพราะเราไม่ได้ไปใช้ชีวิตกับเขาถึงเราแนะนำได้แต่เราก็ต้องบอกค่ะการใช้ชีวิตเป็นเรื่องของพวกเธอสองคนนะลองไปสัมผัสกันดูว่าเขาจะเป็นแบบไหนถ้าให้แนะนำมันอาจจะแนะนำได้อยู่แต่จะให้รับรองว่าเขาดีจริงเขาจะรับผิดชอบเขามีเงินมีทองเป็น เศรษฐีหรือเปล่าเราก็ไม่รู้เพราะว่าเงินทองมันก็อยู่ในกระเป๋าเขาแล้วนิสัยใจคอคนกว่า มันจะรู้ขนาดคนไทยภาษาเดียวกันกว่าลายมันจะออกสันดานมันจะออกมันก็ต้องใช้เวลาเหมือนกันนะคะใหม่ๆอะไรมันก็หวานหอมข้าวใหม่ปลามันนะคะจะอุ้มเราเหาะก็ว่าได้นะคะแต่นานไปนะสิมันก็จะออกมานะคะแล้วพี่คนนี้ก็ไม่รู้จะเอายังไงดีแต่โตโต้ก็บอกให้แกใจเย็นๆนะคะจับมือคุยกันค่อยๆคุยกันเพราะว่าเคยงอนกันไปครั้งหนึ่งแล้วตอนนี้ก็ครึ่งค่อนปีมาแล้วแกกลับมา อย่าไปยากกันเลยเรื่องพวกนี้หนึ่งเราก็ จัดไปโทษแต่สามีมากๆแบบนู้นแบบนี้ไม่ได้เราก็ต้องมองตัวเองด้วยค่ะว่าตัวเองเป็นยังไงค่ะตกบกพร่องตรงไหนไหมไม่ใช่ว่าจะอยู่กันแบบขอนไม้หรือว่าเป็นหุ่นยนต์ก็ไม่ได้นะคะเขาก็อยากได้เมียอยาก ได้ความอ่อนโยนอยากได้ เสน่ห์ปลายจวักมารยาหญิงนะควักออกมาใช้บ้าง นึกถึงตอนที่รักกันชอบกันโตโต้ก็บอกแกประมาณนี้นะคะแกบอกว่ากว่าจะได้มาเป็นฟงเป็นแฟนตอนตามจีบฉันแบบนี้แบบนั้นนั่นมันคืออดีตตอนนี้มัน10 กว่าปีมาแล้วที่อยู่ด้วยกันมาแต่ทีนี้ปีที่แล้วเขาก็ไปนะคะเคยไปกับเพื่อนแต่ไม่รู้ไปติดหญิงไม่หญิงก็ช่างนะคะเขาก็อาจจะแวบชั่วครั้งชั่วคราวนะครับผู้ชายนะครับเพราะว่าอยู่ที่นี่เมียก็ไม่เคยให้กอดให้หอมให้นอนด้วยให้อะไรด้วยนะคะแกหงุดหงิดแกว่า พอมันมาใกล้หน่อยนึงมันก้มมาจะหอมจะนี่จะนั่นโตโต้ก็เลยบอกว่าหอมกันจูบกันอะไรกันนะก่อนนอนมันเป็นเรื่องปกติขนาดโตโต้กับแฟนกับพ่อใหญ่นี่ก็หอมกันกอดกันทุกวันนะคะสารภาพได้เลยนะคะหอมแกกอดแกหยอกแกทุกวันถึงจะไม่มีอะไรกันก็ช่างนะคะจะมีไม่มีแต่เราก็ต้องแสดงความรักความอ่อนโยนกับเขานะคะ เราก็ต้องควักมารยาออกมาใช้บ้างอะไรบ้างนะคะติดจริงๆแล้วก็คือ ที่เราไม่ได้มาอยู่ตรงนี้นะคะได้มาเป็นเมียฝรั่งต่างถิ่นต่างแดนก็เพราะต้องมีคำว่าความรักให้แก่กันความรักความห่วงใยความเข้าใจให้แก่กันค่ะวันนี้ก็พูดเรื่องพี่คนนี้นิดนึงค่อยติดตามตอนต่อไปนะคะว่าแกจะเป็นยังไงแต่ที่แน่ๆต้องเปิดอกเปิดใจคุยกันทุกเรื่องนะคะจะได้ไม่ สะสมมาวันข้างหน้ามันพังขึ้นมาปุ้มป้ามขึ้นมามันก็จะยากไปอีกแบบหนึ่งนะคะอย่างน้อยก็ใจเย็นๆตั้งสติดีๆโตโต้ก็บอกแกนะคะ วันนี้ก็มีเรื่องราวนี้มาเล่าสู่กันฟังนะคะยังไงก็ขอบคุณทุกกำลังใจดีๆที่มีให้กันเสมอมานะคะ โชคดีวันอาทิตย์จ้าบ๊ายบายค่ะ